พอแล้ว <laughs>
ครับ ต้องถ่ายรูปหน้าตอนก่อนออกทะเลไว้นิดนึงก่อน เดี๋ยวจะไปอยู่กลางทะเล3 คืน 4 วันนะฮะโดยเราลงเรือไต่ต้น
เดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวโอนให้
ที่ทับละมุ ธรรมดานะฮะเราจองไต่เรือไต่เรือด้านข้างเป็นพ่อไต่ต้น
ไอ้ ตัวก่อนนะผมโอนเสร็จแล้ว
แต่เผอิญไต่เรือคราวนี้ป่วย
ไม่ได้โทรบอก 2-3 วันหลังจากที่
นะฮะก็
เอาไปให้นั่นแหละ
เลยเปลี่ยนลำมาเป็นไต่ต้นพอดีลำนี้ว่างพอดี
ตอนนั้นยังไม่มีเน็ตต้องเล่นไวไฟบ้าน ยังทักยังเห็นอยู่ครับยังกดไลค์อะไรอยู่
ครับอันนี้นภานะฮะกำลังเตรียมอุปกรณ์เลย
สวัสดีครับ
<laughs> ตำนานฮะตำนาน
ลุงสอทำ
ดูจากยุทโธปกรณ์แล้วนะฮะคิดว่าน่าจะปะทะศึกใหญ่นะ
ปลานะคลื่นไม่เอานะพี่
<laughs>
เจียวน้ำไม่เอานะ
นี่ตั้งแต่เจอกันคราวนั้นก็ไม่เจออีกเลยนะน้าไผ่นะ
เจอเฉียดไปกับนักเคอ่ะเหี้ยเห็นนักเค
โอ้แล้วก็
ใช่ไหม
ไปลง
ไปตีปึกระยองบ่อย
เห็นนักเคไปลงไอ้นู่นบ่อย ไปไก่ป้อมอ่ะ
นี่เข้าสายอุปกรณ์หน้าดินรอบไฟฟ้านะฮะ อันนี้แขวนพระได้หลายองค์เลยนะ <laughs> เหมือนไหมเหมือนไหม นะลองดู เตรียมไว้แล้วเดี๋ยวก็ร้อยผ่านสายเส้นใหญ่ สายกี่ปอนด์นะ
ไม่ใน150ครับ
ฮะ
150
150 ปอนด์
ปกติ120ก็พอแล้ว
แม่คราวนี้ของใหญ่อะ <laughs> คนตัวคนนะของใหญ่ อ๋อ มันทำไม่ง่ายนะร้อยไปชุดเตรียมไว้เรียบร้อยเลยนะ ผูกหลายๆชุดเลย เนี่ยสำหรับคน ที่ใช้รอกไฟฟ้านะฮะคนมาเล่นใหม่ๆก็ต้องศึกษา โอเคครับตอนนี้ก็ มาเจอกับไต่ต้นทับละมุ ตอนนี้ถือว่าเป็นไต่แนวหน้าของเมืองไทยแล้วนะ ใช่ไหม
ถึงขนาดนั้นพี่
แนวหน้าแล้วแนวหน้าแล้วนะเป็นลูกชายอาลือนะฮะหรือว่าไตลือไตลือนี่ก็ถือว่าไตในตำนานแล้ว ถ้าในฝั่งของ ทะเลทางด้านฝั่งพังงาเนี่ย นะไม่ว่าชายล่องซิมิลันนี่ก็ถือว่า แทบจะรู้หินทุกก้อนแล้วมั้งอาลือเนี่ยนะพ่อเรา
ไปหมดแล้วพี่
นะ
หมายต้องลบทิ้งแล้วครับตอนนี้
หมายต้องลบทิ้งแล้ว <laughs> แต่ถ้าเปรียบเทียบทางฝั่งอ่าวไทยก็เป็นอาแก่ฝั่งอ่าวไทย ไตแก่นะอันนี้ไตลือ สำหรับฝั่งนี้ไตลือ อันนี้ลูกชายเลยนะ ตอนนี้ซึ่งทำผลงานได้ดีมากโดยเฉพาะ ที่ผ่านมาเก๋าถ่านสีทองนี่ขึ้นมาเยอะจริงๆนะปีนี้ขึ้นเยอะนะ
ถ้าได้ไปกับฐานก็ได้แทบทุกทริปแล้วครับ
ครับ
ทริปวันนี้ออกไปที่ว่าไม่ได้ก็แค่2 ทริป
สองทริปเท่านั้นที่ไม่ได้นอกนั้นได้ทุกทริปเลย
อากาศดีลมดีก็
มีลุ้นนะว่างั้น
70%
วันเสาร์นี้ลมเบาลงมาหน่อยนี่น่ามีโอกาสไปอะ
ได้ผมจะไปวันเสาร์นะ
โอเค ครับระหว่างเรือวิ่งนะฮะ ทาง นภานะฮะก็ trolling ด้วย ใช้ bird นะฮะ bird นี่ก็คือ เป็น เหยื่อปลอมชนิดหนึ่งนะฮะ ปลาที่ชอบอยู่น้ำเนี่ยพวกปลาโอเนี่ยจะชอบกิน bird มาก
อยู่ไหมหลุดแล้ว
อยู่ไหมฮะ
หลุดแล้วไหมหลุดไปแล้ว
เห็นไหมฮะตัวลอยๆขึ้นมาอยู่ ให้ดู bird เพื่อนคนไหนที่ไม่เคยเห็น นะจะมีตัวหน้าสุดนะที่เป็นเหมือนเครื่องบินนะฮะเรียกว่า bird นะฮะ แล้วนี่ก็คือตัวปลา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
แม่ตัวแค่นี้เองนะ <laughs> มันว่า
ลง72ตัวมัน
ทำเหยื่อได้เลยอะ
ไม่ใช่
นภาหาเหยื่อนี่นภาเนี่ย นะก็ เคยเขียนหนังสือตอนนั้นนภาเขียนหนังสือของอะไรนะฮะ
โอ้ยของเองอะไรโลกป้าต้องเยอะบอกตาตอนหลังก็กลัว
อันนี้ก็ถือว่าเท่าทะเลเลยนะฮะ คนหนึ่งเลยของ รุ่นเก่าอ่ะ ตัวที่สามแล้วฮะ
เมื่อกี้หลุดสองตัว
อ๋อมาหลุดเหรอ
ตัวหลุดได้ตัว
เต็มดีไปได้ลงอีกสักคันดีกว่า
เนี่ยเราได้เหยื่อเยอะเลยนะฮะอย่างเงี้ย สำคัญนะเนี่ย
ไม่ได้ไหม
คือถ้าเราจะมาตกปลาใหญ่เนี่ยฮะ สำคัญมากเหยื่อแล้วปลานี้มันเป็นปลาที่แบบ ปลาชั้นดีที่ ปลาทะเลลึกเนี่ยมันชอบกิน นะ นี่ครับ
อ้าวหลุดไปแล้วครับ หลุดแล้วใช่ไหม หลุดไปแล้ว
หลุดนะฮะสำหรับตัวนี้
ก็มีตัว
เนี่ยครับเบิร์ด ปล่อยนะฮะ แบบนี้เราจะเรียกว่า culling bird นภา โอ้ตัวนี้ไม่เหยื่อนะมากินดีกว่าไหม <laughs> แล้วสักเดี๋ยวได้ตัวขนาดนี้เรียกผมนะเดี๋ยวผมมาแทง คือตอนนี้ ปลาสวย ดีนะฮะเราจะเพิ่ม bird อีกหนึ่งครั้งขอดู bird ใกล้ๆหน่อยครับนะสัก นะ อันนี้เป็นUAV นะฮะ ที่ เป็นโดรนชนิดหนึ่ง
โดนทางน้ำ
<laughs> โดรนทางน้ำนะฮะอันนี้ล็อกเป้าปลาโดยตรงนะฮะ
โดนทางน้ำ
แล้วดูอาวุธนะดูปล่อยอาวุธนะนี่อาวุธ
ถ้าตัดเกี่ยวเลยเกี่ยวไปพ่วงพ่วงแล้วเลยแหละ
มือ
พอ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 
เป้า เอาอีกแล้วนะฮะเอาอีกตัวแล้วเดี๋ยวลองดูว่าคราวนี้จะติดไหม เพราะว่าพอลากกลับมาบางครั้งด้วยความที่เรือเนี่ยจะไม่ได้หยุดให้แบบจนนิ่งนะ เรือก็จะไหลไปประมาณสัก5 น็อตประมาณนี้ฮะเราก็เก็บสายมันก็จะสวนน้ำมันก็จะมีความแรงของน้ำบางครั้งก็ ปากปลาก็ฉีกนะนะผานะ
นี่ผมเลยต้องค่อยๆวินเพราะว่ามันกดไม่โผล่เลยนะ มันกดทุ่นเราไม่โผล่เลย
ครับ
เบิร์ดเราไม่โผล่ไง
ถ้า bird ไม่โผล่
แสดงว่ามันกดอยู่ไง
ตัวใหญ่
มันอาจจะติดหลายๆตัว
เพราะว่าถ้า bird โผล่เนี่ยมันก็ยังฉลับผิวน้ำมา
โผล่แล้ว
เนี่ยนี่ก็คือเป็นถือว่ารุ่นใหญ่เลยนะในวงการตกปลา มาแล้วนะครับ ตอนนี้รอดอยู่ในน้ำเลยนะ สองตัวนะครับรอดเงินเนี่ย
สองสามโล
เรา หลุดไปแล้วตัวหนึ่ง ไปบาย
เฮ้ย
เดี๋ยวเราก็จะปล่อยต่อยตอนนี้สวยดีมากครับ ตอนนี้เรา เพิ่มคันไปหนึ่งคันละลงครบหมดละ มาดูว่าคันไหนจะกินก่อนนะ เอาอีกแล้วไม่ถึง5 นาทีนะฮะ สนุกดี <laughs> ทำเป็นเล่นไปนะครับ รู้ไหมฮะว่าในตลาดโลนึง หลายตังค์เหมือนกันนะผ่านนะ
8-90 บาท
8-90 บาท แล้วขึ้นมาไม้ละโลไม้ละโลไม้ละโลอ่ะ โล2 โลโล2 โลอ่ะ5 นาทีเองอ่ะ เนี่ยที่นภาบอกว่าถ้าขยันไม่อดตายนะทะเลนะ
เดี๋ยวเราจะเก็บตรงนี้
กลับมาวิธีเอาปลาขึ้นนะฮะเดี๋ยวเรา พอขึ้นมาปุ๊บก็มาพักไว้ตรงพื้น
ไป
ไป
เก็บเงี้ยไอ้นี่เลย
งางเหรอ
ลายมัน
เริ่มเบ็ดเริ่มทื่อแล้วนะฮะ ปล่อยไปใหม่แล้ว ตัวที่เราเห็นใกล้ๆเนี่ยตัวนี้เราลากอยู่ในทะเล นะครับตอนนี้เป็นตัวระยะใกล้สุดที่ประมาณสัก70 เมตรได้ นี่ขั้นตอนการผูกเบิร์ดนะฮะตัวหัวนี่เราจะต่อกับ PE ของตัวลอกเลย อันนี้นักสักเพิ่งดูมาหมาดๆเลยใช่ไหม เพิ่งจำอาจารย์มาเลยใช่ไหม เสียค่าลงทะเบียนเปล่า เราต่อที่หัวเบิร์ดแล้วนะครับ ในตัวชุดเบ็ดตรงนี้เราก็จะมีคู่ปลาหมึก นะครับสร้างความสนใจให้กับปลา เบิร์ดเนี่ยนะมันก็จะพา บังคับให้
กินข้าวครับ
ตัวเบ็ดเนี่ยอยู่ที่กดลงไปถึงน้ำนิดนึงพอดีมันจะมีใบเรียกเขาเรียกฟินมัน นะกดให้มันดำน้ำลงไปหน่อยเลย
นะ เวลาเศษอาหารนะครับ เศษอาหาร
ตอนนี้เสร็จแล้วนะฮะเบิร์ด นี่ก็ขั้นตอนการแกะ
แต่กระตุกเยอะกว่า
Bird มันมีปีก
ครับ
มันมีปีกเลยเรียก bird
มันบังคับให้อยู่น้ำพอดี
แล้วมันตีน้ำล่อปลาพวกนี้ออกมาไง
ฮะ ตอนนี้เราปล่อย bird ไป3ตัวนะฮะ ลองดูนะฮะ สวยมาก วิธีปล่อยก็คือ จะปล่อยมีระยะไกลสุดนะฮะแล้วก็ใกล้ถัดมาแล้วก็ถัดมาเพราะถ้าเราปล่อยใกล้กันนี่เรียบร้อยไหมนะผา ฮะ เรียบร้อยนี่คือความหมายความว่ามันพันกันนะ
ร้อยคือ
อันนี้น้าแดง นะฮะแกะลูกเนียง คนไม่เคยนี่เมานะฮะคนเป็นแผลในกระเพาะก็ เอาเรื่องอยู่ แต่อร่อย อันนี้ก็บรรยากาศในการทานข้าวบนเรือ เรือที่เป็นเรือใหญ่มันมีข้อดีตรงนี้ครับว่าความสะดวกสบายการกินข้าว ถ้าเป็นเรือสปีดโบ๊ทก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกกินแกงแกะ นะ ข้าวแกะ
กินปลาร้าครับ
โอเคนะครับ
เข้าไป
หลังจากผู้จัดอิ่มแล้วนะฮะผู้จัดก็ทอดสายตามองดูนะฮะว่าเบิร์ดจะโดนฉวยอีกเมื่อไหร่นะฮะผู้จัด อยู่ในน้ำนะฮะจัดลงเรือ จัดทริปตกปลานะขึ้นบกเมื่อไหร่ขึ้นจัดเด็กทันทีฮะ นี่ครับ ประกอบยุทโธปกรณ์กันแล้ว เต็มหลังเรือไปหมด ยังลากเบิร์ดอยู่นะครับได้ โอเคครับเรามา ถึงหมายแรกแล้วตอนนี้ได้ฉลามเป็น กอบเป็นกำ เดี๋ยวขออนุญาตแล้วเอา ครีมก่อนหักนะฮะลองดูนะครับ ตรงนี้นะอันตรายสุดๆนะครับ เนี่ยสุดๆเลย
อย่าดราม่านะครับ
ฮะ อันนี้ไม่ได้สงวน <laughs> เอาเรียกปลาสอดแดงขึ้นมาเหรอ ตาหวานนะฮะเป็นปลาน้ำลึกอีกชนิดหนึ่ง อันนี้เป็นที่ได้มานี่ทั้งรอกไฟฟ้าทั้งหมดนะฮะ ถึงผานะครับก็ได้ล่าฉลาม ฮะขึ้นมาหลายตัว จุกุ้ย นะเป็นฉลามอันนี้ไม่ใช่สัตว์สงวนนะครับ มันเป็นฉลามที่ อยู่ ทะเลลึกตัว100 กว่าเมตรพวกนี้ไม่โตไปกว่านี้ใช่ไหมนะผา มันโตแค่นี้นะฮะ
ตัวกำลังอัตรา
ไอ อันนี้ไอตรงเขาบอกทำหูฉลามมันใช้ไม่ได้เพราะมันตัวเล็กเขาใช้เป็นหูฉลีฮะ ไอ้นะ หามฉลี
อย่าผวนนะครับอย่าผวน
โอเคครับชุดไฟฟ้าทำงานเรื่อยๆแล้วนะฮะ ตอนชั่วโมงนี้ชุดไฟฟ้าต้องลงก่อนเพราะ ว่า น้ำแรงมาก นะข้างล่างเป็นเกี่ยวน้ำเยอะมาก ตอนนี้ถ้าชุดจิกลงไปเขาก็ ลงไปเป็นอะไรนะ ชุดแกะ ไปนั่งแกะกัน ขอดูการทำงานรถไฟฟ้าหน่อยนะฮะ รถไฟฟ้านะนั่น ตรงนี้นะก็ด้ามนะฮะ ใส่กระบอกแล้วพันไม่มีโอกาส ดึงตกข้างหน้า ตัวนี้เป็นชิมาโน่ นะแล้วแหล่งพลังงานอยู่นี่ฮะ ตัวนี้มันทำงานยังไงอ่ะแหล่งพลังงาน
แรงเวอร์นะ
เอา
ใส่มือเลยนี่เข้ามือเลย
ปลามันเข้าฤดูปลา
ใช่ไหม
ฤดูปลายที่อะไรมันมารู้เรื่อง
ช่วงปลาเข้านะแต่ยังไงปีนี้ก็ต้องยอมรับว่าลมแปลกมาก ฮะลมแปลกหน้าพายุแปลกมาก นะด้านหน้าก็เข้านะฮะ ไม่รู้จะไปเดินตามถ่ายใครเลยฮะ คันนั้นก็กดคันนี้ก็กด
ไม่รู้จะไปถ่ายทำที่ไหนเลย
ไม่รู้จะถ่ายที่ไหนเดี๋ยวเข้าส้วมก่อนดีกว่า
เข้าส้วม
ไปถ่ายก่อน
แล้วก็จุ่มอย่างเงี้ย
สงสารครับ เรามาตกปลาไม่เครียดเลย
เปียกมันเงี้ย
เอาละ
สองตัวนะ
มาแล้วฮะ
ติดจากคันผมเปล่า ใช่ดีขึ้นแล้วใช่ด้วย
ไปโตขึ้นมาหน่อย
มีใหญ่กว่านี้
สีทอง
ผมไม่ได้โทรศัพท์เลยครับ
นะฮะที่เรียกปลาสีทอง
เฮ้ย
แต่นี่เป็น สวยมากครับสวยงาม อย่ามาดราม่ามาปลาสวยงามอีกนะ อันนี้ ปลาโอที่เราลากๆกันนะฮะเนี่ย
ขอบคุณครับ
ก็ทำเป็นชิ้น ก็เกี่ยวนะฮะ
นี่ครับผลงานโอเค
จอดอันนี้ทองปากกว้างนะฮะ เมื่อสักครู่นี้ตัวเล็กก็ทองแท้เอาไปแล้ว สวยครับ นั่งคุยกันนะฮะ
โอ้ โอ้ โหสู้อย่างกลางน้ำ
อันนี้
สู้อย่างกลางน้ำเลย
พี่แตงนะฮะ
ฉลาม
ดูนะดูปลายคันนะฮะ
โอ้ย กลางน้ำแล้วกลางน้ำยังแรงดี
ไม่น่าใช่หลามนะ
มาถึงตัว ละคืบเดียวทำไงดีอะ
<laughs> ลบคลิป <laughs> นักเคช่วยรักษาหน้าผมหน่อยอะ <laughs> ฝั่งนู้นเอายังฝั่งนู้นได้ไหมโดนไหมฝั่งนู้นโดนโอ้โห นี่นะฮะ ซ้ายขวานี่ ซ้ายใดว่าขวาชิมาโน่นะฮะเราวัดกันเลยนะครับ เราวัดกันเลยว่า เฟืองตัวไหนจะพังก่อนกันไดตัวไหนจะไหม้ก่อนกัน มอเตอร์ตัวไหนจะไหม้ก่อนกันนะ โอ้ ตอนนี้กำลังดูว่าพันกันหรือเปล่านะฮะไม่น่าพันนะตรงนู้นสายออกนอกแล้ว
50 เมตรครับ
ลุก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 กดหน้าดูเหมือนกัน โอ้ยโอ้ย
ปากฉีกมาเลยอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ได้ไหมได้ไหม ได้
สวยสวยสวย ตัวนี้ทองแท้นะทองแท้ ตัวนี้ แต่ตรงนี้ต้องแทงเลย
ขอรูปครับ
ส่วนทางฝั่งนี้เป็นอะไรครับ ทองแท้เหมือนกัน สวยโอ้ย ช็อตปลาทูช็อตปลาทู ยกยกน้ำไผ่น้ำไผ่ยก สุดยอด <laughs> โอเค นี่พี่แดงนะครับ พี่แดงนคร แล้ว ลงไปแบบเลยนะ ตัวนี้เราอีกแล้วฮะ อันนี้ข้างๆกันนะฮะ ชิมาโน่ เอาไดว่าครับไดว่าครับชิมาโน่ร้องอีกแล้วฮะ เพิ่งอ๋อไดว่าเพิ่งตั้งลำนะฮะ
โทรเข้าครับ สู้ยันกลางน้ำสู้ยันกลางน้ำเหรอ
มาแล้ว
ไอ้เรื่องสร้างกระแสเนี่ยเก่ง
โอ้ยโดนอีก
โอ้ยเนี่ย โอ้ยดีสู้ยันกลางน้ำที่ไหนได้เบรกอ่อน
<laughs>
โอ้โห
มาแล้วครับสีทองทองแท้ด้วย อันนี้ทองกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
มันจะต้องทั้งเราว่าโดนลงไปเฮ้ย
มาโดนแล้วครับ
เรามาเลขข้างซ้ายข้างขวากันนะ
ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้ย ไล่บันทึกไม่ทันเลยครับโอ้โหฝั่งนู้นฝั่งนี้เอาอีกแล้ว
น้ำดีๆแล้วเอาล้มเลยแหละ ท้ายเรือก็เอานะครับท้ายเรือก็เอาท้ายเรือก็ได้ท้ายเรือก็ได้
เดี๋ยวต้องไปบันทึกหน้าผาบ้างแล้ว นี่ตั้งแต่เข้าอาหอได้ไต่ต้นโชต้นอ่ะ อ๋อ เนี่ย คนพาเข้าหมายพามามัน ลังดำ
กระป๋องอะกระป๋องอะ
โอ้มา เรามาดูนะฮะ ขึ้นยังครับฝั่งนี้
โอ้ตัวใหญ่เว้ยสีทอง
ทองแท้เหมือนกันไหมโอ้ทองแท้ ใสสวย โอ้โห ไปยืมหน่อยไหมไปยืมหน่อยไหม
เอาหยิบไปเลยครับ
เก็บเอาไว้
ต้องจอดหนึ่ง
ขอรูปตรงนี้ขอรูปครับ น้าถือไว้เลย
อ่า
มือเดียวก็ได้ส่งมาเลย
นี่นะฮะการถ่ายทำ ระหว่างไตกับ นักตกปลา
เอามือข้างนั้นไม่เอาครับชูมือเดียวพอนายกมาแค่นี้ มองกล้องเลยนะ ได้รอ ได้หล่อได้หล่อ
อันนี้ปลาทูนะปลาทู อ้าวของน้าแตง
หลุดไปเรียบร้อยครับ
หลุดไปเรียบร้อยแล้วอะไรเนี่ยใดยังไงเนี่ยใดยังไงเนี่ยใดว่าเนี่ยยังไงมันยังไงเนี่ย
เดี๋ยวเราต้องรีบทำแต้ม
ต้องรีบนะฮะต้องรีบนะน้าแตงผมรอบันทึกอยู่นะ เอาใจช่วยอยู่นะ
มืด
โอ้โหลุงสุดยอด แบบนี้ตกง่ายกว่านะลุงนะ ครับแต่ขาดเจ็บ บางคนไม่เอาไงเปลี่ยน
แต่ ตามในคลิปอะเขาไม่
ใช่รอบก่อนลูกค้ามาคนนั้นก็ไม่เอากันน้าเขานั่นเอาไปทักมาหาผมเลย
ก้างมันเยอะไม่แย่
ใช่ใช่ก้างมันจะเยอะ
ไหนว่ามันสับให้ละเอียดเลยอะ
ติดที่ก้างมันเยอะไปหน่อย
ได้เวลาทำไงลวก
ตอนนี้ผลงานนะครับ ผลงานของ แค่ ไม่กี่ชั่วโมงแป๊บเดียวเองเนี่ย นี่คือลมแรงนะฮะถ้าเกิดลมไม่แรงได้จี้หมายนะโอ้โห สุด
น้ำเชี่ยวประมาณ2 ไมล์นะครับ
แข่งกันลงน้ำนะ ตกกลางคืนแล้วก็ ผูกตามซังก่อนนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวจะวิ่งเข้าไม้ใหม่ สายแคสนะฮะ ข้างซัง
เช็ดน้ำตาแล้วมองกัน
<laughs> นผามาสร้างอันนี้นะฮะมาสร้างทำให้เกิดปั่นหุ้นนะฮะได้กล้วยไปตัวทุกคนจับคันแคสมาตีใหญ่เลย ปรากฏว่ามันมีอยู่ตัวเดียวทั้งหมดเลย <laughs> โอเคครับ เราก็มารวมกลุ่มพี่น้องของการตกปลาของพวกเรา ปลาฉลามนะเนี่ยที่ได้ทำคลิปไป
ไม่กิน พี่ได้ใกล้ๆไม่เป็นไรพี่จะเป็น